สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำต้นไม้มงคลต้นหนึ่งนะคะ พอดีไปบ้านเพื่อนพี่สาวเนี่ย ก็ไปเจอต้นนี้เลย เขาปลูกไว้กระไดทางขึ้นบ้านเลยนะคะ ก็สงสัยอะใบมัน ลายๆเหลืองๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนต้นไม้มันเป็นโรคอะ ก็เลยถาม ว่า เจ๊นี่เอามาปลูกอะไรเนี่ยใบทำไมเป็นแปลกๆเป็นโรคเขาบอกไม่ใช่นะต้นนี้เป็นไม้มงคลชื่อไม้แหย่แย้นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่านเทวบุตรอะค่ะเป็นไม้มงคลโบราณเลยนะตามความเชื่อพื้นบ้านเนี่ย มีพุทธคุณนะคะ เด่นทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภกับการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะเขาจึงนิยมปลูกไว้หน้าบ้านหรือบันไดบ้านเนี่ยเพื่อเสริมดวงแล้วยังเชื่อว่ามีคุณวิเศษนำไปทำเครื่องรางเพื่อดึงดูดใจคนอีกด้วยล่ะค่ะความเชื่อของเขานะคะก็ ทางด้านเมตตามหานิยมเนี่ยผู้คนจะรักใคร่มีเสน่ห์ดึงดูดใจทำให้ผู้ ทำให้ คำพูดน่าเชื่อถือนะคะส่วนด้านโชคลาภเนี่ยเชื่อว่าจะจะช่วยให้ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกเรื่อง เป็นว่านเรียกทรัพย์นะคะส่วนเครื่องรางเนี่ยสามารถไปทำเครื่องรางของขลังเป็นมวลสารเพื่อพกติดตัวนะคะการเสริมดวงอ่ะก็นิยมปลูกไว้ที่บ้านหรือร้านค้าเพื่อเสริมบารมีเรื่องดวงต่างๆค่ะ ไม้แหย่แย้นะคะเป็นต้นไม้ที่ลักษณะเป็นป้องแล้วก็มีใบจุด สีเหลืองที่ใบนะคะนิยมปลูกในกระถาง ไว้ที่กระไดหน้าบ้านหรือหน้าบ้านเพื่อเสริมดวงนะคะการดูแลก็ปลูกง่ายค่ะชอบดินร่วนหรือดินปนทรายชอบแสงแดดรำไรต้องการน้ำเช้าเย็นนะคะแล้วก็ควรใส่ปุ๋ยพวกเป็นปุ๋ยคอกหรือ ใบไม้หมักนะคะก็ ควรปลูกในวันที่ฤกษ์ดีโดยเฉพาะวันพฤหัสบดีนะคะ การที่ไม้แหย่แย้นะคะออกดอกนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะตามความเชื่อโบราณบ่งบอกถึงโชคลาภแล้วก็ความเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ปลูกเลยนะคะไม้แหย่แย้เนี่ยจะออกดอกได้ในหลายฤดูนะคะแต่ส่วนใหญ่มักจะออกดอกในฤดูหนาวหากไม้แหย่แย้ออกดอกแล้วเนี่ยผู้ปลูกก็สามารถทำพิธีผูกผ้า ขาวรอบกระถางแล้วก็สวดคาถา อิติปิโสหรือนโมพุทธายะสามจบเพื่อเสริมความสิริมงคลแก่บ้านเรือนแล้วก็โชคลาภค่ะ ไม้มงคลทุกชนิดนะคะถ้าผู้ครอบครองเนี่ยมีจิตตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมมีจิตเมตตาเบาสบายย่อมทำให้เกิดสัมฤทธิ์ผลตามปรารถนาทุกประการเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องลาก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ